เบิ่งจ้ะ เอาบรรยากาศเด็กน้อยอยากกลับบ้านมาฝาก ค่ำแล้วมาหับกลับบ้านคือเก่าค่ะมื้อนี้ฝนบ่ตก เบิ่งซูนหน้าซูนหลัง เพิ่นผู้อยากกลับบ้าน อยากกินก็มีหุ่น อันนี้อยากกลับบ้าน มารับกลับบ้านค่ะ คุยกันรู้เรื่องอยู่เด้ไปบ้านใครบ้านมันเลยนะไปดีๆ ไปเลย ไป ค่อยค่อยคุณเพื่อนผู้ฝ้าวก็ฝ้าว ดูรถเขาได้นะ